ตอนปล่อยบ่ได้เบิ่งเห็นนำเด้อครับ มันบ่มีสนูดอก เหมือนนุ่นไปเอาสนูมาอยู่ พุ่นครับ ดื้อดึงดื้อดึง บ่ได้ดื้อดึงดื้อดึงดอกว่า มันคันได้มีสนูครับ แต่ว่าเล่นหางดีดี เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ เห็นบ่ครับ โอ้โห เดี๋ยวคันมันลงจั่งใดแต่งสนูใส่เด้อครับ ไปเอาสนูมาแล้ว โอ้โห บรรยากาศดีพี่น้อง เห็นบ่เกินเห็นบ่ คุณแม่ เห็นบ่ละ ดื้อดึงดื้อดึง โอ้ย ลมจั่งซี้ เข้าท่าเบิดคืนอยู่ดอกนี่ คันมันบ่เบิดก่อน
เอาน้อยมันจะปวดได้เด้อ
อะไร เราบ่
ไปพี่น้องเฮาบัดทีนี้ กลับก่อนครับ มื้อแลงเจอกันครับ
และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็ก 18 ถึง 22 องศาเซลเซียส
โอ้ ลมนั่นนี่ก็บ่ลงแล้ว
อากาศเย็น
โอ้ ได้การเลย
อุณหภูมิต่ำสุด 10 ถึง 17 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 23 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 24
มะกอกมาแต่บ้านบ่พอนี่
เซลเซียส
จักสองหน่วยเนาะ
หน่วยเดียว
บ่ มันสดแห้งบ่
ต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1 ถึง 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝน
คนนอนนา คนนอนนา
มีเมฆเป็นส่วนมาก
นี่ครับพี่น้องครับ
ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่
วันที่ 2 ของการนอนนาเด้อครับ นอนนาเดอะซีรีส์อีกแล้วปีนี้
และปริมณฑล
2020 2563 เด้อครับ กำลังสิตำบักหุ่ง
โอ้ พอดี
25 องศาเซลเซียส
บ่แซ่บให้มันฮู้ไป
กองบัญชาการกองทัพเรือ คำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ วันพรุ่งนี้หนักสุดเต็มที่เป็น 3 องศา อากาศทั่วประเทศ
คันเฮาแก่ข้าวน่ะ บ่ได้เพเด้พ่อ แบตมันเบิดซื่อๆ ยามสตาร์ทก็ติดชุ่มติดชุ่มโลดเด้ เปลี่ยนแบตแล้วก็ติดชุ่มโลด โอ้ มื้อนี้ลมกว่าเมื่อคืนอยู่เด้ครับ ได้การเลยครับ บ่แม่นว่าวมันบ่ลงแล้วแหม
แฮงอยู่รถคัน
โอ้ย แฮงดีครับ
พี่น้อง
มากินข้าวนำกันเด้อครับผม กับคนนอนนา โอ้ ได้การครับมื้อนี้ อากาศดีกว่าเมื่อวานอยู่ ประเทศไทย คู่ความสุข โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ป่นกบวันนี้ พี่น้องผักกะแยง ป่นกบ ตำบักหุ่ง กะเสียงดังแหน่จักหน่อยนะครับรถแล่นเป็นวันเป็นวันมันนั่น ติดหนทางใหญ่ ว่า เป็นหยังจั่งได้นอนนาเดี๋ยวมันกะ โจรขโมยมันหลายก่อนเข้า เกี่ยวข้าวเกี่ยวมือครับมื้อนี้มื้อที่สอง นอนนาเดอะซีรีส์พี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บดีกว่า
ได้ตำหุ่ง โอ้ปนกบ ถ้าเขาง่ายดีหรือวะเนาะ
คือคนดีคือผีคือผีมันจะหลายอยู่กบ แล้วมันมานอนหน้ามันใจมันสิได้
ผักกะแยงกินกับป่นกบครับพี่น้อง เดี๋ยวพริกหน่วยว่ะที่นี่
กับสมดิ
อือ
พี่น้อง ไม่ได้ว่ะ แค่บอยเป็นปนกบ
เอาไว้
หัวหอม
มาพี่น้องเอ้ย ผักกะแยงกับตำบักหุ่งเข้ากันเข้ากันกับการนอนนามื้อนี้
เพิ่มความเผ็ด
สุดยอดเลย
นั่นมันโตมากเลยนะ
พี่น้องครับมื้อนี้ลมแรง
ต้องเบิ่งกันพระคนนั้นเนี่ย
โอ้ยสุดยอดบรรยากาศเลยครับ นี่แหละครับเต็นท์นอนเมื่อคืนนี้
มันโตมากดัง
กางเต็นท์นอนเมื่อคืนนี้ครับบรรยากาศการนอนนาเด้อครับพี่น้อง
นี่หน่อยไม่ได้เพิ่งว่าดอก
กะ The Series เอ้าพี่น้อง The Series ละกัน
หาสามหาสม
นี่ล่ะ
เฮ็ดให้มันได้มันดี
ว่าไง พูดอยู่นานแล้วกินข้าวกำลังจะเสร็จกำลังจะเก็บข้าว คุยกับพ่อไหมเนี่ย คุยกับพ่อไหมเนี่ย เออ เขาเกี่ยวข้าวอยู่มั้ง ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วขึ้นมาได้หรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวพอ
ได้พอเข้า
ไปพี่น้องครับไปยามเบิ่งว่าวครับ ว่าวลงบ่ บ่ได้ใส่สนูเด้อพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้อารมณ์ดีดีพี่น้องตึงๆเลย วิถีคนนอนนาเอ้า
ยืนข้างตายเงี้ย
ได้อิหยังมากินบ่มื้อนี้
บ่มันบ่มี
ตามติดวิถีชีวิตคนนอนนาครับกับน้านานพระเอกเฮาไป
ก็มาลงกันอีก
<laughs> นี่งัวพ่อตาพี่น้องงัวพ่อเฒ่า เอางัวมานอนนำเด้อครับมื้อนี้ มื้อเช้าพู้นแหล้วจั่งกู้ ตาเหลี่ยมเมาๆอยู่ เดี๋ยวก็เจอลาบพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ลาบติ มาเบิ่งว่าวนำกันพี่น้องว่ามันสิลงบ่
บ่ลงดีวะ ไปเบิ่งใกล้พี่น้องพุ่นน่ะเดินเห็นสายแล้วพุ่น
บ่
เดินเห็นสายพุ่น้
โอ ย
ไปเบิ่งใกล้พุ่นเห็นบ่เห็นสายบ่
มื้อนี้ลมดี
พุ่นน่ะ
โอ้ยแต่ว่าบ่มีสนูเด้อครับมื้อนี้
ไป
ย้อนว่าแบบบ่มีสนูโอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง
พุ่นน่ะสาย
แต่ว่าผมไปเอาสนูมาแล้วล่ะ
โอ้ยสายฮอด
เอ้ย อุ้ยดื้อดึงดื้อดึงเด้เนาะ
พี่น้อง สาย
พี่น้องพามาเบิ่งสายว่าว แยงไฟให้แหน่นั่นคือนี่ครับนี่สายมัน นี่ตามสายไปเลยเด้อครับ ตาบ่เห็นดอกเทิงๆ พุ่น
พุ่น
โอ้ยเสียดาย
ทำไฟไว้เลยครับผมบ่ลงเลยครับนี่
เอ้ย
เสียดายบ่ได้ใส่สนุเนาะ
ใส่สนูเดี๋ยวมื้ออื่นใส่สนูให้เบิ่งเด้อครับผม
โอ้ย บ้าวเพิ่นก็สายดีดีเด้พี่น้อง
เอ้ยนอนนา
เล่นแอลดีขนาดนั้นนะ ครับลำใส่คุกดูหน่อยนี่
นอนนาเกี่ยวข้าวฟังเสียงสนูว่าวโอ้ย
พุ่นนะ
มาเด้อผู้ใดอยากฟังเสียงสนูมานอนนานำกันแล้วมาเกี่ยวข้าวซอยแหน่ <coughs>
บ่หลายมื้อดอกอีก3-4มื้อนี่ละ
อีเกื้องก็งามครับมื้อนี้พู้นน่ะ
โอ้บ่าวบ่ลงเลยวะ
เอ้ย
ลมดี
นี่มันคันแม่นเราดีดจั่งซี้ เสียงสนูสิดังอีกแปลกเลยเดะครับดึงโลดเดะครับ นี่คันเราดีดจั่งซี้ มันสิสนูสิดังบึ้มโลดเดะครับ นี่ล่ะเสียกหย่อนว่าว เอ้ามื้อเช้าสิอยู่บ่นะครับมาเบิ่งนำกัน
ปล่อยเสี่ยวเบิดอยู่บ่อีก
บ่
บ่ปล่อย
ย้านมันตกอั่น ป่าอ้อยโอเคครับมาเบิ่งว่าวซื่อๆดอกลมดีคักมื้อนี้ พู้นน่ะ
โอ้ได้ยินเสียง โอ้พี่น้อง โอ้ลมดีอีหลี
แกงหางดีก็แม่นว่าวดวงนี้แหละครับพี่น้อง
เต็มเอวดีครับโอ้คันมีธนูนี่มีเสียงคือสิม่วนครับ
โอ้ยม่วนล่ะครับมื้อนี้ ไปพี่น้องไปยามรอบอีกจักอันกัน
อืม
ของแข้งของขาพี่น้องเขียดหน่อยเบิ่ง
อืม
ออมจักบาทเด้เนาะจำเป๊ะคำเดียว ไปพี่น้องเรา หม้องทรายคันเบิ่งคลิปเมื่อคืนนี่ก็ พากันยืนอยู่คันแท่เด้อพี่น้องแล้วก็ มองเห็นกบอยู่หม้องมันอยู่ นี่ล่ะก็ใส่แงบไว้ใส่แงบใส่รอบสิ่งไว้ <laughs> บ่เห็นตัว <coughs>
บ่เห็นตาแสดงว่าเขาแงบแล้วพี่น้อง
เขาแงบแล้วติ
เฮ้ยอิหยังเป็นวะ
อ๋อพี่น้อง
เห็นอยู่วะ เป็นสิหนี
ใส่ล่ะ ใส่แงบไปใส่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อหาแงบกันเด้อครับ เออนี่แถวนี้ละ แถวหม้องมีน้ำนี่ละ ผมมาใส่วางแรงพี่น้องนี่ละหม้องนี้ละ
โอ้ย เห็นแล้วพี่น้องวันนี้เห็นว่ามีตัวบ่
บ่ โอ้บ่เต้นเลย บ่โดงเดงโดงเดงเลย
เปิดมันกัน บ่เข้าสิ
บ่เข้า <laughs> โอ้ งั้นพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับซั่นน่ะว่างซั่นน่ะ เอ้ยมาเบิ่งว่าวซื่อดอกครับว่าวมันสิลงบ่
นี่เห็นมีอิหยังติ่งนี่
มีแต่ปลาล่ะพี่น้อง
ปลาบ่ พุ่นน่ะเห็นว่าอีก
เอ้ยเลยจะเอาปลาเข็งไปปิ้งบ่เฮามึงนั่นแหล้ว
พุ่นน่ะ
พี่น้อง
พุ่น
อ๋อมาเบิ่งคร่าวๆกันน่ะ มีตัวอิหยังแหน่ กบมันตื่นขึ้นได้บ่ครับผมเมื่อคืนนี่
เฮ้ยอิหยังโดดลงน้ำ
โอ้ย
ปลาเข็งมือเราได้เด้นี่
เอ้ย
นี่
มาเบิ่งพี่น้องว่าสิมีหยังแหน่ นั่นเห็นบ่
พุ่น ปลาเข็งอีหลีตัว
เมื่อคืนมันมาจอบกินปลาอยู่นี่แหละครับกบ พากันเห็นคักๆแต่เอามันบ่ทัน
อืม ได้แล้วปลาเข็งตัวหนึ่ง
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
เอาใส่แง่ไว้บ่บิ๊ก
เอาจั่งซี้ก็ได้
บ่ มันสิเข้าแง่เพราะมันน่ะ
เออ
พี่ตัวหนึ่ง
มึงนี่ล่ะพี่น้อง คงแม่นกบมันมากินกบมันมาจอบกินเมื่อคืนพากันเห็นคักๆเลยแต่เอาบ่ทัน
ต้ม หก
มันเต้นเร็ว มันแคะเนาะ
แม่น
บ้านเราเอิ้นแคะพี่น้อง ก็คือนั่นน่ะ
ปลาเข็งใหญ่
โอ้ยอุ้ยนะพี่น้อง
พุ่นตัวหนึ่ง พี่
เดี๋ยวอีกจักหน่อย นี่ละเมนูเด็ดต่อไปหมกปลาเข็งพี่น้อง <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนรอกบรอกบ
นี่พวกบอนนี่ก็หลายเด้
เอ้ย เนี่ยเราต้องมาจอบคนนำครับบัดถ้าคนมาเอาของเราก่อน ไปพี่น้อง ปลาเข็งปลาขอน นี่นะเกี่ยวแล้ว โอ้
ว่าหันเห็นเต้นอยู่ มันเป็นเอียงอยู่
สงสัยมันตื่นนี่ อีกบ่โดนไปพี่น้องครับมื้อนี้ มาเบิ่งบ่าวซื่อดอก เข้าที่นอนแล้วครับผม
บ่เปล่า
บ่ลง
บ่ลงด้วยบ่
ไปพี่น้องนี่พ่อตาเพิ่นได้ นกมาตัวหนึ่ง ไปก็สิเข้านอนซั่นตั่วครับมื้อนี้ สำหรับวันนี้ มื้อนี้พ่อตามานอนนำนะครับเทิงเถียง นี่ล่ะ สามคนกับงัวอีกสองอีกสามซั้นดอก ต้องพักผ่อนเด้อครับ ค่ำคืนนี้ นี่แหละครับเข้าเต็นท์แล้ว นี่ เต็นท์ผมก็ได้ไป เข้าพักผ่อนเด้อครับ พ่อตาก็เทิงเถียงเด้อครับ ไฟก็ดังไว้นี่จนมันมอดเองนี่ล่ะ โอเคครับพี่น้องเข้ามาในมุ้งแล้ว เป็นจั่งใดครับสุดยอดแล้วครับ มีที่นอนอย่างดี <laughs> โอเคพี่น้องครับราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับค่ำคืนนี้ ไฟก็ยัง ดังไปอยู่เด้อครับให้มันดับเอง ไปเอาสวัสดีครับสำหรับการนอนนา นอนนาเกี่ยวข้าวปี2020 2563ครับผม